เรื่องดีๆ We Share วันนี้เอาเรื่องของครูใจดีคนหนึ่งครับเห็นเด็กที่เขาไม่สามารถทำอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองคุณครูก็ลงไปให้การช่วยเหลือแต่การช่วยเหลือครั้งนี้คุณครูอาจจะได้รับผลกระทบตามมาในภายหลังนะครับ
เป็นครูสาธารณะไปหมดแล้วเนี่ยเร็วเร็ว แล้วก็กลัวไม่กล้ามาทางป่าช้า แล้วครูจะกลับยังไงเนี่ยกลับไปส่งครูด้วยเลย เร็วเร็ว แล้วขากลับข้าเจ้าจะเนี่ยจะได้ดิมาเดี๋ยวดิ เฮ้ย เมื่อเด็กถึงเป้าหมายแล้วครูจะกลับยังไงก็อ้อมสิคะ
นี่ไงที่บอกว่าคุณครูน่ารักไหมล่ะเออเด็กกลุ่มนี้เขากลับบ้านไม่ได้เพราะไอ้ทางขี่จักรยานกลับบ้านเนี่ยมันมืด มืดไม่พอต้องขี่ผ่านป่าช้าด้วยคุณครูเลยอาสาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งก่อนเพื่อเอาไฟหน้ารถของครูเนี่ยนำทางเด็กๆไป แต่คุณครูก็บ่นไปด้วยว่าแล้วขากลับครูจะกลับยังไงและที่ได้รับผลกระทบคืออะไรรู้ไหมขากลับครูกลับทางนี้ไม่ได้เพราะครูบอกว่าครูต้องขับอ้อมสิคะขับทางนี้มันเปลี่ยวเดี๋ยวขับคนเดียวแล้วจะมีเพื่อนร่วมทาง อ่ะอันนี้เป็นคุณครูโรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมจังหวัดเชียงรายนะครับ เขาบอกว่าระหว่างกลับจากการเล่นยิมเนี่ยเจอแก๊งเด็กๆแก๊งเนี้ย มีจักรยานอยู่สองสามคันนี่แหละเด็กๆชั้นป .สี่ ซึ่งอยู่ต่างโรงเรียนกันด้วยนะไม่ใช่โรงเรียนของครูนะ เขายืนคุยกันอย่างเคร่งเครียดเลยแล้วครูผ่านมาเห็นดึกแล้วก็เลยเข้าไปสอบถามเอ๊ะทำไมลูกๆยังไม่กลับบ้าน
อืม
เด็กคนละโรงเรียนนะแต่คุณครูก็เข้าไปสอบถามก็ได้ความมาว่าอ๋อเที่ยวเล่นเพลินเลยเวลาดึกแล้วกลับไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะกลัว
ครับ อืม
ทางที่เขาจะขี่จักรยานกลับบ้านมันต้องผ่านป่าช้า
อ๋อ
แล้วมันมืดแล้วด้วยเล่นเพลินจนกระทั่งลืมไปเลย
อ๋อ
และพอจะกลับเอาเถอะเอานายปั่นก่อนสิเอานายปั่นก่อน
อ๋อ
เกี่ยงกันแล้ว
สิเกี่ยงกันเลย
เกี่ยงกันนำแล้ว
ครูก็เลยตัดสินใจนะครับเอามาขี่ส่องทางมาเลยครับเอาไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ครูเนี่ยส่องทางให้นักเรียนปั่นจักรยานกลับบ้านไปแต่อย่างที่ครูบ่นครับบอกว่าถ้าปั่นกลับไปแล้วตอนขากลับครูเลยจะทำยังไง
กับคนเดียวจะยังไงล่ะ
อ้าวไม่เป็นไรครับมีกลุ่มโซโลกโซเชียลเห็นคลิปนี้ทั้งตื้นตันใจเห็นความพยายามของครูแล้วก็ชื่นชมนะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นห่วงครูก็เลยมีอดแซวไม่ได้บอกว่าถ้ากลับทางเดิมครูไม่น่าจะเหงานะ
อืม
เพราะผ่านป่าช้าน่าจะมีเพื่อนเยอะ แล้วก็ถามว่าถามจริงๆครูกล้ามองกระจกหรือเปล่า
เออ
กระจกข้างเนี่ยกล้ามองไหมตอนขี่กลับหรือบอกว่าเอคุณครูขาที่คุณครูคุยเสียงดังกับเด็กสารภาพมาดีๆว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่เอาใจเด็กนะกำลังกลัวอยู่ใช่ไหม เลยส่งเสียงดังปลอบใจตัวเอง
ต้องออกเสียงหน่อยใช่ไหม ออกเสียงหน่อยใช่ไหม
เออหรือบอกว่าขากลับครูไม่ต้องกลัว คนดีอย่างครูเนี่ยผีคุ้ม
อืม
อืมน่าจะมากันหลายตนเลยทีเดียวนะเอาละนี่คือเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมฮะเพราะว่าเราสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างได้ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรมากได้รับผลกระทบเล็กน้อยก็ขับอ้อมไปสิไม่เป็นไร
น่ารักนะ อืม คือชื่นชมในความเป็นครูในตัวคุณครู
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ตัวเองนะ
ใช่
ค่ะ
เด็กโรงเรียนอื่นด้วยนะอืม
นั่นน่ะสินะ อ่ะเรื่องดีๆแบบนี้มีให้คุณผู้ชมได้ติดตามมันตลอดนะครับและใครที่เจอเจอก็สามารถส่งมาบอกกันได้เอามา on air ในข่าวเช้า Good Morning Thailand ของเราเนี่ยแหละครับเพื่อให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ